ก่อนจะดูคลิปนี้ครับผมขอพูดอะไรสักหน่อย คือผมเป็นคนที่ชอบสะสม Supreme มาก ถ้าใครได้ตามผมใน IG หรือว่าในเฟซครับก็จะรู้ว่าผมอาจจะชอบซื้อ Supreme มาสะสมเก็บไว้เยอะเนี่ย มันจะล้นบ้านมากแบบนี้ นะเห็นไหม เห็นไหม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 นั่นแหละครับก็เลยต้องมาเกริ่นก่อนเผื่อแบบ ใครไม่ได้แบบติดตามผมไงจะได้ไม่งงไงว่าคลิปนี้มันมายังไงมันมีที่มาครับ แค่นั้นแหละถ้าไม่งงแล้วก็ไปดูคลิปได้แต่ว่าถ้ายังงงอยู่ก็วนกลับไปดู ต้นคลิปใหม่เนาะ ไม่งงใช่ไหม งั้นไปดูคลิปเลย Overact
ถึงนาที
เออเน่
ฮะ
ไอเดียอยู่ไหนเนี่ยนี่นัดบ่าย 3นะนี่มันจะ4 โมงอยู่แล้วยังไม่โผล่หัวมาอีก
นั่นดิ อ่ะนี่ไง
ไป
อะไรเนี่ยพกเลยมานี่มาเดินป่านะไม่ใช่จะมาซ่อมรถ
กล่องสุพรีมไง
ซูพรีม
แทนเป๋า
มันก็โอเคมันก็เท่ดี
แล้วแต่พวกมึงเลยไปกลางเต็นท์แถวนี้ดึกๆปริ้งยิ่งเยอะอยู่
อุ้ย อะไรอ่ะโอ้ยผ่านด้วยอ่ะ ร้อนเนาะเฮ้ยอันนี้ก็ดี
มีแปรงฟันด้วย
โอ้โหเตรียมพร้อมนี่หว่า เจ๋งอ่ะ
รวยมากมั้งไอ้สัตว์กูก็มีเต็นท์แพงกว่าอีก เออเน่จะมานั่งของเราก็ได้นะเรามาเผื่อเราไม่ชอบเห็นผู้หญิงตูดเลอะดินเท่า
นี่เน่เก้าอี้ลองนั่งดูได้
โอ้
23 นิ้ว
อุปกรณ์มันจะเยอะไปไหน มึงไม่พกไม้สุพีมาจากบ้านเลยครับ ไงเน่ติดไหม
จุดไม่ติดอ่ะ
เดี๋ยวพี่มีไฟแช็ก
อ่ะดีเลยจุดให้หน่อย
เซเว่น
โอ้ติดแล้ว
อันนี้
เย้อ้าวแล้วของเดีย
นี่เราเตรียมมาเองแล้ว
อู้กินกัน เอา โอ้ยช้อนตก เฮ้ยขอบคุณค่ะ เฮ้ยดีอ่ะเท่ด้วยอ่ะเก๋อ่ะ หิวน้ำอ่ะ พริกติดฟันอ่ะ มืดจังเลยอ่ะ ร้อนจังเลยอ่ะ อยากขุดดินจังเลยอ่ะ ปากเหม็นอ่ะ หมายถึงพี่อ่ะ ร้อนเนาะ อากาศเย็นมากเลยอ่ะ
เป็นไรอ่ะ
หนาวอากาศเย็น
นี่ เอาไปห่ม
อุ่นขึ้นเยอะ จริงๆเราก็ใช้ Supreme นะ
จริงอ่ะ
เออ
นี่มีชิ้นไหนอ่ะ
รถเราใช้ Esso Supreme Plus
อ๋อ
สปอนเซอร์ก็ไม่ใช่ พูดทำไม
โอ้โรแมนติกมากเลย สุดยอด เก่งมาก
สุพรีมด้วย
เลิศเท่มาก เก่งอ่ะ
พิมพ์ทั้งวันนอน
โอ้พอจัง
ต้องนอน พิมพ์แม่งทั้งวันไม่รู้ทำอะไรนะ
โอ้ย โดนบาดอ่ะ
เสียงนี้มันเหมือนเสียงผู้หญิงกำลังโดนบาดนิ้ว แย่แล้ว รายการละ ถึงเวลาของกูแล้วสินะ เน่เน่
อืม
โหโคตรคูลอ่ะ
นี่ไม่ต้องแก่นะของแพง
เออไม่แก่ไม่แก่
กลับมานะไม่ต้องสนใจ
โคตรเท่เลย
ไม่ต้องง้อไม่ต้องล้างไม่ต้องหาเหวกูนะไปแล้ว
จะไม่อาบน้ำเลยวันเนี้ย
อยู่กันสองคนไปเลย
ดี ชิ้นนี้มันหายาก
แบงค์จะส่งEMS
ใช่
มาคืนกูด้วย
จะกลับบ้านไปถ่ายเซลฟี่อย่างนี้เลยแบบเท่ๆเอออย่างนี้เลยนี่
อย่างนี้เลย เอางี้ไหมอยากเข้าวงการ Supreme ไหม
ได้ได้
ดอลลาร์เข้ากลุ่ม
กลุ่มอะไร
Supreme ไง
จริงเหรอ
เออในเฟซ
เฮ้ยแต่เราก็แก๊งด้วยกันอยู่แล้วนี่
อ้าวเหรอเอโซสุพรีมพัท
ใช่เราใช้ Esso Supreme Plus ไง
อืม
โอ้โหทำเป็นลืม
ใครคิดมุก